สวัสดีค่ะคุณครู คือว่าคุณครูพอจะมีเวลาว่างหรือเปล่าคะ ฉันไม่ได้มารบกวนคุณครูใช่ไหมคะ รบกวนอะไรกัน ไม่รบกวนเลยสักนิด เขายังชั่วหน่อยค่ะ เออ อืม ขออภัยด้วยค่ะ ฉันไม่ค่อยคุ้นเคยกับสถานที่แบบนี้ ถ้าคุณครูไม่ว่าอะไร ฉันจะขอนัดวันที่คุณครูจะสะดวกได้ไหมคะ อ่า ไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรือว่าเรื่องที่ต้องกังวลหรอกค่ะ เผื่อคุณครูจะกังวล โชคดีจังที่คุณครูสะดวกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันนะคะคุณครู สิ่งที่ตัวเองคาดหวัง คุณครูมาที่สถานที่นัดพบกับมารี และเมื่อมาตามที่มารีบอก ก็พบว่าเป็นสนามยิงปืนที่เงียบสงบแห่งหนึ่งในทรินิตี้ สถานที่กว้างใหญ่ที่ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว นั่นเงียบสงบกว่าวิหารหรือห้องสมุดเสียอีก มาแล้วเหรอคะคุณครู โอ้ซิสเตอร์ ฉันกำลังรออยู่เลยค่ะ กำลังกังวลอยู่เลยค่ะ ว่าคุณครูจะลำบากใจหรือเปล่าที่ฉันติดต่อไปกระทันหันแบบนี้ ที่จริงมันไม่ใช่เหตุผลอะไรที่ยิ่งใหญ่ เลยทำให้ฉันยิ่งกังวล เอ่อ มารีมาสนามซ้อมยิงปืนเหรอ อ่า ขอโทษค่ะ มันคงกระทันหันไปสินะคะ แต่ว่าฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องยิงปืนหรอกค่ะ ก็แค่มาที่นี่เพราะมันเงียบดีนะคะ อย่างที่เห็นสถานที่แห่งนี้เงียบสงบและไม่มีผู้คนเลย เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยสามารถตั้งสมาธิอยู่กับการสวดอธิษฐานได้ค่ะ ตอนนี้ที่นี่อาจจะเงียบสงบกว่าในวิหารหรือในห้องสารภาพบาปก็ได้ค่ะ เพราะงั้นเวลาที่มีเรื่องกังวลหรือต้องการอธิษฐานเอง ฉันก็มักจะมาที่นี่ค่ะ อืม มันแปลกหรือเปล่าคะ การที่ซิสเตอร์มาที่สนามซ้อมยิงปืนแบบนี้ ไม่นะ ไม่เห็นแปลกเลย อู้ ขอบคุณนะคะ ฉันกังวลน่าจะถูกเข้าใจผิดอะไรแปลกๆอยู่เลยล่ะค่ะ อันที่จริงตอนแรกฉันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่ด้วยค่ะ ฉันแค่ได้ยินมาว่าเป็นสถานที่ที่ซิสเตอร์บางคนมาเป็นครั้งคราว ก็เลยลองมาที่นี่ดูค่ะ แต่ว่าพอมาแล้วความเงียบความสงบแบบนี้ และตอนที่อยากจะสงบจิตใจหรือเรียบเรียงความคิดตอนที่อยากคิดทบทวนเรื่องราวที่เกี่ยวที่เกิดขึ้นหรือให้กำลังใจตัวเอง ตอนที่อยากจะลืมเรื่องวุ่นวายในใจที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะมากเลยล่ะค่ะ เรื่องวุ่นวายในใจ อืม มารี เออ ที่จริงแล้วเมื่อคราวก่อนฉันพูดพักไป เมื่อคราวก่อนฉันหยุดพักไปเลยได้รับคำแนะนำหลังจาก รุ่นคิดอยู่คนเดียวมานานค่ะ ซิสเตอร์คนอื่นๆพูดปลอบใจฉันและบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนอื่น เหมือนกันแต่ว่า ฉันหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ จะเรียกว่ามันเป็นการจัดการตัวเองอย่างหนึ่งหรือเปล่านะ และพวกเธอยังบอกว่าการมีจิตใจที่อยากทำงานอาสาอยู่ตลอดคือถือเป็นสิ่งที่ดีก็จริง แต่บางครั้งการกระทำสิ่งที่ตัวเองต้องการบาง ต้องการบ้างก็จำเป็นด้วยค่ะ เพราะงั้นฉันเลยคิดขึ้นว่า ว่าสิ่งที่ฉันอยากทำคือ คืออะไรนะ วันนี้ฉันก็มาที่นี่เพื่ออธิษฐานและเรียบเรียงความคิดของตัวเองเหมือนกันค่ะ และฉันก็คิดขึ้นมาได้ แต่ว่าสิ่งที่ฉันคิด ขึ้นมาได้มันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงมาก่อน ฉันเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี อืม คุณ เอ่อ มารี คุณครูคะ เออ คือแค่บางครั้ง แค่นานๆ ครั้งก็ได้นะคะ ถ้าคุณครูจะช่วย คือจับกด เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สละ สละสิงสินะ อ๋อ มารี ไม่ใช่ ไม่ใช่ เวลาให้ฉันเหมือนคราวที่แล้วได้หรือเปล่าคะ ไม่ต้องทำอะไรที่พิเศษก็ได้ค่ะ ครั้งที่แล้วคุณครูมา มันอาจ แสดงออกให้เห็นได้ยากนิดหน่อย แต่ว่า ฉันมีความสุขมากเลยนะคะ นะแน่นอนฉันรู้ดีค่ะ ว่าการพูดแบบนี้มันคงไม่สมกับเป็นซิสเตอร์เอาซะเลย ทั้งเรื่องการขอให้คนอื่นมาดูแล และขอให้มาเป็นเพื่อนในบางครั้งแบบนี้ ฉันทราบดีค่ะ ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเส้นทางในการเป็นซิสเตอร์ที่ต้องการช่วยเหลือผู้อื่นเลย ถึงจะรู้อยู่แล้วว่าแต่มันเรื่องนั้น คะ ไม่เป็นไรงั้นเหรอคะ อ่า สั้นๆง่ายๆแบบนี้เลย ไม่เป็นไรจริงๆเหรอคะ อืม ไม่เป็นไรหรอก เธอเป็นนักเรียนของครูนี่นะ เอ๊ะ คุณครู <laughs> บางทีฉันอาจจะคิดมากเกินไปเองก็ได้ค่ะ ถึงฉันอยากจะเป็นซิสเตอร์ผู้น่ายกย่องก็ตาม แต่ก็ยังเป็นแค่นักเรียนคนหนึ่งสินะคะ เพราะว่าฉันเป็นนักเรียน และคุณครูก็เป็นคุณครู เพราะงั้นถึงเอาแต่ใจทำตัวเด็กๆ แบบนี้ได้บางใน <coughs> แบบนี้ได้บางบ้างในบางครั้ง คือนั่นสินะคะ จู่ๆก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณครู ถ้างั้นต่อไป ถ้านั้นต่อจากนี้ไปก็ขอรบกวนด้วยนะคะ ในฐานะคุณครู ช่วยอดทนกับความเอาแต่ใจของนักเรียนคนนี้หน่อยนะคะ หลังจากที่ใช้เวลาอธิษฐานร่วมกับมารีแล้ว คุณครูก็กลับไปที่ชาเล่ คุณครูขอบคุณสำหรับเรื่องวันนี้นะคะ ฉันไม่รู้ว่าคุณครูคิดยังไง แต่ฉันดีใจมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าต่อไปขอให้คุณครูออกมาพบเรื่องเพราะเรื่องแบบนี้ได้ได้หรือเปล่า แต่ว่ายังไงก็ขอรบกวนนะคะ ถ้างั้นวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ คุณครู ฉันแค่อยากเรียกดูก็เท่านั้นค่ะ โอ้ยมารีน่ารักมาก ครับก็ขอขอบคุณคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย